วันสังกัสตีจตุรถีที่จะถึงนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ร้านเทวาลาดูของเราจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มสุดพิเศษมาให้กับลูกค้าค่ะ ด้วยขนม 9 ลูก 9 มงคลกับสูตรที่ขายดีที่สุดนะคะ ในเซ็ตประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ
Sa re ga ma ga sa sa ma pa ga sa sa re re sa re ga ma ga sa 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 re sa.
ทั้งหมดนี้นะคะในราคาปกติ 459 บาท เราลดเหลือเพียง 299 บาทเท่านั้นนะคะ มีจำนวนจำกัดเพียง 50 ชุด รีบๆกดสั่งซื้อนะคะ